สวัสดีครับนักเรียนทุกคน นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเรียนบทเรียนออนไลน์เหมือนเช่นเคยนะครับ เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับผมคุณครูเจษฎาบุญประเสริฐนะครับมาสอนกลุ่มสาระการศิลปะเหมือนเดิมนะครับ โดยในคลิป ออนไลน์ชุดนี้นะครับเป็นของนักเรียนชั้นป .3 นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวาดทุกสิ่งใกล้ตัว นะครับโดยถ้านักเรียน เรียนเรื่องนี้จบแล้วนะครับนักเรียนจะได้ตัวชี้วัดตัวนี้นะครับก็คือมาตรฐาน การเรียนรู้ศิลปะ 1.1 ป .3 ตัวชี้วัดที่1นะครับบรรยายรูปร่างรูปทรง ในธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และงานทัศนศิลป์ แล้วก็อันที่2มาตรฐานการเรียนรู้ศิลปะ 1.1 ป .3 นะครับ ตัวชี้วัดข้อที่4นะครับวาดภาพระบายสี สิ่งของรอบตัวนะครับเรามาเริ่มดูสาระความรู้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นคือการวาดหุ่นนิ่งครับ นะการวาดหุ่นนิ่ง สิ่งต่างๆรอบตัวเราสามารถนำมาใช้เป็นแบบในการวาดภาพได้ทั้งสิ้นเช่นขวด แก้วน้ำแจกันดอกไม้โต๊ะเก้าอี้สมุดดินสอ หนังสือกระเป๋าเป้ อีกหลายอย่างครับ ถ้าเราคิดจะวาดเราก็มาวาดได้การวาดสิ่งของซึ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวแบบนี้ เรียกว่าการวาดหุ่นนิ่งนะครับ เราอาจวาด เมื่อมองเห็นหรือนำสิ่งต่างๆมาจัด วางบนโต๊ะ ที่มีผ้าปู ซึ่งเรียกว่าการจัดหุ่นนิ่งนะเอาผ้าปูปุ๊บเอาสิ่งของที่เราจะวาดมาวาง นะเพื่อเป็นแบบสำหรับวาดภาพนิ่ง ไม่เคลื่อนไหว นะครับคือมันจะไม่เคลื่อนไหวไปไหน การวาดหุ่นนิ่งทำให้เราได้พิจารณา และเลือกมุมมองได้ตามใจชอบเพราะเราสามารถจะวางเป็นมุมไหนก็ได้แล้วแต่เราจะชอบ ทำให้เราได้พิจารณาขนาดรูปร่างรูปทรงสีแสงเงา จริงของหุ่นได้อย่างมีสมาธิ นะครับสามารถแก้ปัญหาเมื่อผิดพลาดได้ง่ายนะเพราะว่า ไอ้ตัวที่เราวางเนี่ยเราเลือกมุมแต่ถ้าเราผิดพลาดเราก็ยัง เห็นอยู่ว่ามันมีสิ่งของอยู่เราผิดยังไงเราก็แก้ไขได้ นักเรียนจะวาด เส้นด้วยดินสอก็ได้ปากกาหรือสีเมจิกก็ได้ แต่ควรใช้เส้นที่แสดงถึงความ กล้าวาดเส้น จะใหญ่เล็กบิดเบี้ยวกว่าของจริง นะฮะก็ช่างมันนะครับ ก็ทำให้เกิดความงามได้ครับ ขอเพียงนักเรียนวาดด้วยความมั่นใจ และฉับไว นะครับคือเราต้องมั่นใจอะนะตัวเอง บางครั้งนักเรียนมองเห็น ดอกไม้รูปทรง ดีสีสวยสดใส อยู่ริมหน้าต่าง หรือเห็นว่า รองเท้าที่วางซ้อนกัน อยู่นั้นนะครับทำให้เกิดมุมมองที่แปลกตา นะครับมีรองเท้าวางอยู่นะเราเห็น ดูมันแปลกตาดี สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเป็นหุ่นนิ่งให้นักเรียนวาดภาพได้เช่นกันสังเกตภาพเห็นไหมฮะ รองเท้ามันวาง นะครับมันดูแล้ว ดูสวยดูแปลกตาดีนะครับเราก็เอามาวาดได้ ต่อไปนะครับ สาระความรู้ต่อไปก็คือการวาดภาพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มองเห็น ในธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ได้รับการออกแบบมาอย่างลงตัว ทั้งรูปร่างรูปทรงเส้นและสี ล้วนเป็น ครูของผู้เรียนศิลปะอย่างแท้จริง เมื่อมองดูต้นไม้ในธรรมชาติ อาจจะดูคล้ายๆกัน แต่ความจริงแล้ว มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเส้นรูปร่างรูปทรง พุ่มไม้ ดอกลำต้น สี ของต้นไม้แต่ละต้น นะครับนักเรียนต้องรู้จักสังเกตนะบางทีมันไม่เหมือนกัน และแยกแยะความแตกต่างได้การศึกษารูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราต้องรู้จักเรื่องของมุมมอง และมีความเข้าใจในรูปร่างรูปทรง ที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ และนักเรียนต้องฝึก การสังเกต นะครับต้องหัดสังเกตให้ดีเช่น ดอกไม้ รูปร่างกลมเห็นไหมดูตามภาพไปด้วยนะ เป็นรูปร่างกลมๆตัวดอกไม้นะฮะ มีกลีบ ปลายแหลมนะครับกลีบของดอกไม้เห็นไหมฮะปลายจะแหลม นะครับ ใบ คล้ายรูปสามเหลี่ยมนะใบของมันเป็นคล้ายรูปสามเหลี่ยม เห็นไหมครับ เนี่ยเราต้องสังเกตอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะ วาดออกมาได้เหมือน ต่อไปนะครับการวาดภาพธรรมชาติ การวาดภาพธรรมชาติมี3แบบนะครับคือ 1. วาดจากการที่เราได้ไปเห็นของจริง แล้วเกิดแรงบันดาลใจ ไปเห็นมาแล้วก็อยากวาดเลย 2. วาดจากการดูรูปถ่าย แล้วเกิดความประทับใจอยากนำมาถ่ายทอดเป็นภาพวาด จากรูปถ่ายไม่ว่าจะรูปถ่ายในหนังสือในที่ถ่ายมาแล้วก็มาวาดได้ 3. วาดจากความคิดความฝันและจินตนาการ อันนี้คือไม่มีแบบอะไรคิดเอาเองเลย ตามอาจจะเคยเห็นมาแล้วก็จินตนาการเอาใส่ไปด้วย มาดูภาพนะครับข้างล่าง อันนี้คือวาดจากที่ได้เห็นของจริงใช่ไหม เขาไปนั่งวาดกับของจริงเลย นะครับ อันที่สองนี่คือวาดจากจินตนาการก็คือหัวข้อที่3นะครับ จากความคิดของเขาความฝันจินตนาการออกมา เป็นภาพออกมานะครับก็อาจจะไม่เหมือน ธรรมชาติจริงแล้วแต่เราจินตนาการเอา ดูต่อนะครับสิ่งที่ควรฝึกสำหรับคนมีศิลป์ นะครับนักเรียนควรใช้เวลาว่างออกไปสำรวจธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงเรียนเช่น ต้นไม้ดอกไม้นกแมลงสัตว์ต่างๆนะครับสนามเด็กเล่น นะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็น เส้นต่างๆมากมาย นะครับ ที่อยู่ในสิ่งที่เราไปสังเกต ถ้านักเรียนแหงนมองท้องฟ้าสังเกตดูรูปร่างรูปทรงของก้อนเมฆ แล้วลองจินตนาการเป็นรูปต่างๆแล้วรีบบันทึกภาพเหล่านั้น เป็นลายเส้นง่ายๆลงสมุดก็เป็นการฝึกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะฮะถ้านักเรียนมองออกไปที่สนามหญ้า ลองมองดูนะฮะ นักเรียนอาจจะเห็นต้นหญ้าใบไม้ดอกไม้ร่วงเคยเห็นไหมเห็นอยู่ประจำนะฮะ มีลักษณะรูปร่างและรูปทรงที่แตกต่างกัน ซึ่งมีความงามไปคนละแบบ หรือเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็จะเห็นก้อนเมฆที่มีรูปร่างและรูปทรงที่ไม่ซ้ำกัน ชวนให้เกิดจินตนาการ นะครับดอกเฟื่องฟ้าริมรั้วสีจัดจ้าน หรือฝูงนกกระจอกกระโดดหาอาหารบนพื้นกระเบื้อง ล้วนแต่มีสีสันและรูปทรงที่น่าสนใจ อย่างดูภาพนะฮะอันนี้คือดอกไม้ใบไม้ ร่วงอยู่กับพื้นเห็นไหมครับพื้นสนามหญ้าอันนี้เราเห็นอยู่ เราก็เอามาวาดได้นะครับมันก็เป็นความสวยอีกแบบหนึ่งทางศิลปะนะครับ เอาเราสรุปความรู้รวบยอดที่เราได้ในหน่วยนี้นะครับก็คือเรื่อง วาดทุกสิ่ง ใกล้ตัว สิ่งต่างๆรอบตัวเราสามารถนำมาใช้เป็นแบบในการวาดภาพได้ทั้งสิ้น เราควรสังเกตเพื่อนำมาสร้างสรรค์ งานวาดภาพให้สวยงามต้องหัดสังเกตดูนะครับถ้าเราอยากจะวาดให้ได้สวยต้องหัดเป็นคนสังเกตให้รอบคอบสิ่งที่เราวาดนะครับการสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพย่อมมีสิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุง นะครับบางทีมันอาจจะมีข้อที่เราต้องปรับปรุง เราก็ควรค้นหา และแก้ไข ให้เกิดการพัฒนายิ่งขึ้น นะครับก็คือทำแล้วก็พัฒนาถ้ามันไม่ดีมันยังไม่พอใจก็ปรับปรุงแก้ไขให้ดีอันนี้ก็คือเรื่องของบทเรียนออนไลน์ในชุดนี้นะครับก็คือวาดทุกสิ่งใกล้ตัวก็คือการวาดหุ่นนิ่งนั่นเองนะครับ นะฮะ ก็สำหรับบทเรียนออนไลน์ ในชุดนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่สนใจเรียนทีนี้เราจะมีใบงานด้วยนะครับก็ลองไปดูนะครับก็คือเป็นเรื่องการวาดนี่แหละนะครับลองไปดูนะฮะ เดี๋ยวเรียนไปดูแล้วเรียนจะรู้ว่าเขาให้วาดอะไรครูยังไม่บอกตอนนี้สำหรับ บทเรียนออนไลน์ชุดนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ